ผมสั่งซื้อมาจากใน Facebook แล้วผู้ขายเนี่ยเขาปล่อยมาให้ผมเพียงแค่3แบงค์แดง อึ๊บฟึบฮึบฮึบเฮียแม่งจะได้เล่นไหมเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องมาลุ้นกันนะครับว่าระหว่างเครื่องพังเพราะอ่านเทปกับเครื่องพังเพราะผมมาใส่ถ่านหรือมาใช้งานเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันเปิดตรงอันนี้ pause ปุ่ม pause ไม่ใช่ทำไมกูรู้สู้ชีวิตเพราะว่าเครื่องเล่นเทปเครื่องเดียวจริงๆหรือวะเราก็คว่ำหัวอย่างนี้ลงครับแล้วก็หย่อนตรงหัวตรงฝาอย่างเงี้ยครับผมแล้วเราก็ปิดปุ๊บแค่นี้เลยแล้วก็ลองกดเล่นดู
โง่แต่เสือกขยัน
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่นักสะสมนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับผมก็จะตามชื่อคลิปนี้เลยก็คือเราจะมา Unbox เครื่องเล่นเทปเก่ากันนะครับซึ่งการ Unbox ในครั้งนี้ผมบอกกันนะว่ามันมีที่มาที่ไปที่ผมไม่แน่ใจนะว่าพอทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมันจะแปลกสำหรับคนไหมแต่สำหรับผมอ่ะมันอาจจะแปลกในระดับหนึ่งนะครับ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าไอ้แบรนด์ที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ Sony เนาะแล้วเมื่อพูดถึงแบรนด์ Sony เนี่ยผมเชื่อเลยว่าหญิงรู้จักชายรู้จักทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่หรือว่าทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์ Sony แน่นอนครับแล้วก็เมื่อพูดถึงแบรนด์ Sony แล้วตี scope มาเฉพาะในส่วนของสื่อให้ความบันเทิงหรือว่าอย่างเช่นเครื่องเล่นเทปที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยจริงๆในยุคสมัยนั้นจนถึงยุคสมัยนี้เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าอย่างปัจจุบันนี้ก็จะเป็นทีวี Sony Bravia หรือว่าพวก Sony Trinitron เมื่อ 10-20 ปีก่อนใช่ไหมครับแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบๆ30 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมี Sony Walkman ขึ้นมานะครับแต่ว่าไอ้รุ่นที่ผมสั่งมาเนี่ยน่าจะไม่ใช่ Sony Walkman นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเช็คราคาตลาดนะครับผมจะอิงจาก Shopee Lazada ละกันเนาะไอ้รุ่นที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยเมื่อเทียบกับ Shopee Lazada เนี่ยน่าจะถูกกว่าประมาณแบบ3เท่าตัวได้ครับคืออ่ะอย่าง Shopee ที่ผมเช็คนะครับก็จะราคาประมาณ 1,400 กว่าบาทแต่อันนี้ผมสั่งซื้อมาจากใน Facebook แล้วผู้ขายเนี่ยเขาปล่อยมาให้ผมเพียงแค่3แบงค์แดง ใช่ครับ3แบงค์แดงครับหรือว่า300 บาทถ้วนนั่นเองนะฮะซึ่ง300 บาทเนี้ยพูดตามตรงนะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักหรอกถ้าเกิดว่าเปิดติดแล้วมันเล่นได้มันอ่านเทปได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกับผมมากๆแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เช็คเลยว่าข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสภาพเป็นอย่างไรหรือว่าเราได้ของตรงปกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมากรีดให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมกันนะครับเริ่มเลยกรีดกึ๊กนี่กรีดไปเลยจ้าปึ๊บเอ้ยร้านห่อ bubble มาอย่างดีนะนี่เป็นแบบนี้เลยครับทุกคนอึ๊บฟึบฮึบฮึบเฮียแม่งจะได้เล่นไหมเนี่ย นี่เลยครับทุกคนจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยกล้องโฟกัสไหมไม่โฟกัสช่างมันสำหรับเครื่องที่ผมได้มานะครับก็จะเป็น Sony TCM 313 นั่นเอง ซึ่งคนส่วนใหญ่แน่นอนเราจะรู้จักแค่พวก Sony Walkman ใช่ไหมครับ แต่ Sony TCM เนี่ยอันนี้จากที่ผมสอบถามคนใกล้ตัวอย่างเช่นไอพีทน้องไก่หรือว่าคนที่เขาเล่นเทปกันนะครับข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยรุ่นนี้จะโดดเด่นกว่า Walkman ในด้านของการที่มันสามารถบันทึกเสียงในตัวได้ เพราะว่าถ้าเป็น Sony Walkman เนี่ยไม่ว่าจะในรูปแบบของเทปหรือว่าในรูปแบบ CD เนี่ยสิ่งที่มันโดดเด่นของ Walkman ก็คือการเป็นเครื่องเล่นพกพาไปได้ทุกสถานที่ใช่ไหมครับแต่ไอ Sony TCM-313 เนี่ยมันก็จะโดดเด่นในเรื่องของการนำไปบันทึกเสียง หรือว่าการใช้ในการอัดเสียงผ่านเทปได้ มันอาจจะนิยมหลักๆเลยครับในสมัยนั้นก็จะเป็นพวกนักข่าวสื่อมวลชน หรือบางคนแผลงๆหน่อยอัดเพลงส่งให้สาว
Love you Need you.
เครื่องนี้ก็อาจจะเหมาะเหม็งนะ เพราะว่ามันมีทั้งไมโครโฟนในตัว มันมีแจ็ครูหูฟัง รู้สึกว่าจะ 3.5 มิลนะ ก็ยังรองรับอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง แม่งใช้ยังไงวะ
โง่แต่เสือกขยัน
อันนี้พูดตามตรงเลย เป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเทปเลย เพราะว่าในชีวิตนี้ก็คือสะสมแต่แผ่นซีดีมาก่อนเนี่ย เพิ่งมาเริ่มสะสมเทปเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปเหลาสเปคให้ทุกคนได้รับฟังกันก่อนนะ โดยที่ในด้านสเปคที่ผมได้ research มาคร่าวๆนะครับ Sony TCM-313 รุ่นนี้เนี่ยจะได้รับการเปิดตัวเมื่อปี 1996 ซึ่งปีนี้ 2025 ก็ประมาณ 29 ปี โดยที่จุดเด่นของเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นทั้งเครื่องเล่น แล้วก็เครื่องบันทึกเสียงแบบพกพานะครับผมแล้วก็การใช้งานเนี่ยจะเป็นการใส่ถ่าน 2A แบบนี้นะครับเป็นจำนวน 2 ก้อน แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีทั้งไมโครโฟนในตัวนะครับแต่ว่าการรับเสียงเนี่ยจะเป็นแบบโมโนเนาะแล้วก็พร้อมกับแจ็คหูฟัง 3.5 มิลด้วยกันนะครับโอ้ใช้กันมายาวนานนะเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังมี 3.5 มิลอยู่มั้งแต่ว่าตามที่ผม research เนี่ยเขาก็จะมีข้อสังเกตนะอย่างเช่นเสียงในการเล่นเนี่ยอาจจะค่อนข้างเบา ซึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะต้องต่อลำโพง หรือไม่ก็ต่อหูฟังกันบ้างแหละเนาะก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากสักเท่าไหร่ แล้วก็เห็นว่าพบอาการสายพานเสื่อม แล้วก็เสียงไม่ smooth หลังจากใช้งานไปสักระยะหนึ่งหรือระยะเวลาค่อนข้างนานมั้งก็เนี่ยตามที่ผม research ประมาณนี้เลย เราต้องเริ่มจากอะไรก่อนดีใส่ถ่านก่อนปะนี่ครับก็จะมีช่องใส่ถ่านตรงนี้นะครับเลื่อนปุ๊บ ไอ้เหี้ยแม่งใส่ไงวะ มันน่าจะเป็นแบบดันเข้าไปปะตอนนี้ก็คือต้องมาลุ้นกันนะครับว่าระหว่างเครื่องพังเพราะอ่านเทปกับเครื่องพังเพราะผมมาใส่ถ่านหรือมาใช้งานเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน ใส่กลึกลองเปิดไงวะ เปิดตรงอันนี้ pause ปุ่ม pause ไม่ใช่ทำไมกูรู้สู้ชีวิตเพราะว่าเครื่องเล่นเทปเครื่องเดียวจริงๆหรือวะอ่ะดูปุ่มนี้ก่อน อันนี้มันจะเป็นปุ่มบันทึกนะครับ มีปุ่มหยุดมีปุ่มเล่นมีอะไรอะรีวายกับรีวิวอะไรของมันไม่รู้ แล้วก็เนี่ยมีสลัก pause แต่มันบอกว่าเดิมทีมันต้องมีไฟ LED ด้วย ซึ่งผมยังไม่เห็นไฟ อ๋อไฟอยู่ตรงนี้ ถ้ามันยังไม่ติดแปลว่ามันยังไม่เปิดหรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิ เดี๋ยวลองดูเฮียหนักกว่าเดิมอีกใส่ถ่านแล้วถอดไม่ได้
2,000 years later.
อ๋อ นี่ไง ติดแล้วติดแล้ว นี่มีไฟขึ้นแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ผมใส่ถ่านผิดแน่ๆเลย แล้วเหมือนเจ้าของร้านบอกว่าไอตัวหัวอ่านเนี่ยมันยังหมุนๆอยู่นะ ซึ่งตามที่ร้านบอกก็คือการที่หมุนอย่างนี้ก็คือแปลว่ามันน่าจะอ่านนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาลองใส่เทปจริง ๆ ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะอ่านแล้วมันจะเล่นหรือเปล่า ซึ่งหน่วยกล้าตายของผมนะครับ D2B เพราะว่าทางบ้านมีเทปอยู่แค่2ม้วน ม้วนแรกคือบางแก้วม้วน2 D2B ซึ่งทำไมกูไม่เลือกบางแก้ววะแต่ช่างมันหยิบมาละ เริ่มจากไอ้เหี้ยแม่งเปิดไงวะ เปิดเครื่องเล่นเทปก็ไม่เป็น กูมาเปิดเทปก็ไม่ค่อยจะเป็นอีกเปิดได้ละ เปิดอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมางี้นี่นะครับจะเป็นเทปชุดนี้นะครับ D2B Never Ending Album เป็นอัลบั้มชุดสุดท้ายในนามของ D2B เนาะซึ่งเอาจริงๆผมยังตามหาชุดที่เหลืออยู่นะ อย่างเช่น D2B Type 2 หรือว่า D2B ชุดแรก D2B Summer เนี่ยก็ยังตามหาอยู่นะครับ ก็ใครสนใจอยากจะจำหน่ายต่อก็สามารถทัก inbox มาส่วนตัวได้นะครับ โดยเริ่มต้นนะครับนี่มันจะมีไอตัวแง่งๆนี่อยู่นะครับ ก็เอาไว้สำหรับเป็นแบบว่าเหมือนเป็นสัญลักษณ์เนาะว่าเป็นช่องเอาไว้เปิดนะครับในการใส่เทปนี่จริงๆมันแค่ดันออกมา มันก็จะอ้าอย่างนี้เลย เสร็จแล้วในการใส่เทปนะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะคว่ำอย่างนี้มั้ง เดิมทีปกติมันจะด้านหงายมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็คว่ำหัวอย่างนี้ลงครับ แล้วก็ดูด้านนะว่าอยากเล่นหน้า A หรือหน้า B นะครับ คือเทปสมัยก่อนอะถ้าสำหรับคนที่แบบว่าเติบโตมาจากยุค CD เราจะคุ้นชินกับการที่แบบแผ่นเดียวเล่นได้ 10 เพลงเลยใช่ไหมแต่ว่าเทปสมัยก่อนนะครับ หน้าหนึ่งจะมีแค่ 5 เพลง ถ้าอยากไปเล่นเพลงที่6ถึง10 หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนมาหน้า B อย่างนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเราต้องใส่แบบไหนมันถึงจะเล่นหน้า A หรือว่าหน้า B นะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งมากแต่ที่แน่ก็คือเราต้องคว่ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็หย่อนตรงหัวตรงฝาอย่างเงี้ยครับผม แล้วเราก็ปิดปุ๊บแค่นี้เลย แล้วก็ลองกดเล่นดู ยังเงียบอยู่นะ ยังเงียบอยู่ มันเล่นยังวะ คือเริ่มหลอนแล้วไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ไม่มีเสียงเลยอะหรือว่าลำโพงมันไม่ดังหรือเปล่า เดี๋ยวลองเสียบหูฟังดู ไม่มีเสียงเลยทุกคน หรือผมใส่หน้ามันผิดหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองอีกรอบ
Few moments later.
น่าจะเจ๊งนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยไอตัวเนี้ยไม่มีการหมุนใดๆเลย เหมือนมันหมุนแค่ด้านเดียวอะซึ่งไม่รู้นะว่ามันเป็นอาการที่มันบกพร่องอะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองไอ้นี่ออกมาให้ดูเนี่ยเห็นปะไอฝั่งเนี้ยหมุน แต่ว่าไอฝั่งเนี้ยมันไม่หมุน ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออาการเสียหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญในเรื่องของ mechanic ของเครื่องเล่นเทปตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปปรึกษารุ่นน้องที่เขามีความรู้ด้านนี้อย่างเช่น EP นะครับ เพราะว่า EP น่าจะมีความรู้เรื่องการซ่อมเทปหรือเรื่องสายพานเรื่องอะไรตรงเนี้ยเนาะ ทุกคนเมื่อสักครู่นี้ผมทดสอบแค่เทป D2B ม้วนเดียวใช่ไหมทั้งที่เมื่อข้างต้นในคลิปเนี่ยผมบอกว่าจริงๆเนี่ยในบ้านผมมีเทปจริงๆแค่2ม้วนด้วยกัน ผมก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าเป็นที่ม้วนเทปมันหรือเปล่าวะก็เลยลองเอาบางแก้วอีกม้วนหนึ่งเนี่ยมาทดสอบนะครับแล้วก็ผลปรากฏก็คือ ทุกคนฟังออกไหมว่ามันคือเพลงอะไร เพราะว่าขนาดผมเป็นเจ้าของเทปเองผมแม่งยังฟังไม่ออกเลยทุกคนสรุปแล้วอ่ะคิดว่าไม่น่าจะเป็นเทปแล้วแต่น่าจะเป็นที่ไอหัวเนี้ยว่าทุกคนสังเกตอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมลองหยุดแล้วเล่นอีกรอบนึง เนี่ยเห็นปะมันหมุนแต่มันหมุนช้ามากเว้ย เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าตอนนี้ผมถอดบางแก้วออกอ่ะแล้วไปใส่ D2B อีกรอบอ่ะคิดว่าคงไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองถอดบางแก้วออกตอนนี้เลยอันนี้คือบางแก้วนะครับเป็นชุดพันไทยไม่ต้องมา offer นะบางแก้วผมไม่ได้อยากได้มาก แต่ว่ามีไว้ก็ดีเดี๋ยวผมจะลองกลับไปใส่ D2B อีกสักรอบหนึ่งเผื่อแบบเอ้ยมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งอันนี้ผมใส่เป็นหน้า A แล้วกันเนาะลองใส่หน้า A ดู ปึ๊บ อีกรอบหนึ่งความหมายให้หมดสิ้น เงียบว่ะแต่ว่าหลังจากที่ปิดคลิปไปก่อนหน้านี้ผมลองกดไอเนี่ยผมไม่แน่ใจเขาเรียกปุ่มรีวายหรืออะไรอ่ะคือกดแล้วมันวิ่งปกตินะ เนี่ยปกติเว้ยแต่ว่ามันไม่เล่นก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่อีหัวนี่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆน่าจะไม่ได้อยู่ที่เทปผมแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้สองม้วนเนี้ยโอเคผมซื้อมาประมาณ 2-3 ปีที่แล้วก็จริงแต่จำได้ว่าตั้งแต่ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้งานมาเลยแล้วก็จำได้ว่าตอนก่อนจ่ายตังค์ก็คือให้ทางร้านเนี่ยเขา test ให้ดูแล้วว่ามันเล่นได้จริงนะก็จะประมาณนี้
คลิปนี้ก็ถือว่า Mission Fail ละกันนะครับสำหรับการมา Unbox Sony TCM-313 นะครับแต่ว่าในเรื่องราคาผมว่า 300 บาท เราจะซื้อมาเก็บสะสมเฉยๆโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าเอ้ยฉันจะต้องมาแกะเล่นมาอะไรเงี้ยก็ถือว่าพอถูถ่ายได้นะ เพราะว่า 300 บาทผมว่าก็ไม่ใช่จำนวนเงินที่มันมากมายสักเท่าไหร่เลยอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับหรือใครสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะ จริง ๆ ราคาตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาน่าจะไม่ถึง 2,000 ด้วยซ้ำอย่างที่บอกเท่าที่ผมเช็คใน Shopee อ่ะรุ่นนี้มันประมาณ 1,400 กว่าบาทเองลองไปหาสั่งซื้อแล้วก็ครอบครองได้นะครับแล้วก็อย่างที่ฝากไปข้างต้นนะครับผมเนี่ยเป็นสาวก D2B เป็นแฟนตัวยงเลยนะครับกำลังตามหาทั้งเทป D2B อีกประมาณ 2-3 ชุดเนาะแล้วก็แดนบีมอีกประมาณ 2 ชุดนะครับผมใครที่แบบอยากจะปล่อยอยากจะอะไรแล้วไม่อยากสะสมต่อแล้วหรืออยากจะปล่อยขายเนี่ยมา offer ที่ผมได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เนาะคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากมายค่อนข้างไร้สาระทั้งสิ้นทั้งปวงเลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝาก Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า กูซื้อมาทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย